สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับบีบี้ศรีภูเวียงอีกแล้วนะคะมื้อนี้สิพาพี่น้องตำบักหุ่งจ้ากินตำหุ่งนี่นะเข้าบรรยากาศทุ่งนาบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะตำบักหุ่งขนมจีน ขนมเส้นจ้ะมาพาตำบักหุ่งมากินตำบักหุ่งนำกันเด้อกับปีกไก่ค่ะ เตรียมมา <laughs> เผ็ดบ่เผ็ดบ่เผ็ดนะคะ <laughs> ก็แล้วแต่คนมักเนาะจ้ะเนาะลางคนเขาก็ลางคนเพิ่นก็มักไอ้เผ็ดเผ็ดเนาะใส่บักหุ่งอันนี้บ่มักกระเทียมนะจ้าทางนี้บ่มักกระเทียมเลยบ่ใส่กระเทียม แต่ลางคนเพิ่นก็ใส่กระเทียมนะจ้าพี่น้องตำบักพริกก่อนโอ้ยเป็นตาเผ็ดแท้วะอืมขนาดหาหกหน่วยเด้นี่มันเป็นตาเผ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยก็แล้วแต่คนมักเนาะแต่ทางนี้บ่ค่อยมักเผ็ดปานใดดอกท้องแล้วแต่มักเห็นบ่มันคือมืดแท้วะเห็นบ่จ้ามืดเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินตำบักหุ่งนำกันเด้อพี่น้อง อยู่ทุ่งนามื้อนี้มาทุ่งนา หาบรรยากาศตำบักหุ่งกินอะกินข้าวป่ากินข้าวป่ากันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะหัวหอมอันนี้มักกินหัวหอมนะคะ บางคนเพิ่นก็กินเลยล่ะ อันนี้ไว้ถ่ากินนั่นเลยอะ ต่อนะคะ น้ำปลา ว่าอยู่ไสวะ โอ้ยบ่ได้เอาทัพพีมาว่ะ เห็นบ่จ้าพี่น้อง มืดไหมจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ หันมานี่จักหน่อย เออ จั่งซี้คือบ่ บ่คือเด้เนาะ
เฮ้ยป่า
ใส่น้ำปลานะคะ ใส่ตามปริมาณเราที่เราชอบเด้อจ้า อันใดแซ่บก็ว่าใส่เอา โอ้ บ่ บ่ได้ซื้อบักนาวหน่วยเลย ต้องเป็นขวด หลายเกิน ผงชูรสนี่ก็จ้า <laughs> แล้วผงชูรสอะ อามิโนโมโตะ เฮ้ย น้ำตาลอยู่ไสอะ น้ำตาลอยู่นี่ นี่ก็ตำบ้านบ้านเราเนาะ จั่งซี้เลย บรรยากาศจั่งซี้เลย พี่น้องเอ้ย แซ่บคัก อยากใส่หอมนำอะ ใส่หอมนำก่อนนะว่ะ ทานี่ให้แหน่จ้า อืม
แป๊บนึง
ใส่บักหุ่งต่อจ้า เรียงเดิงเรียงดัง มาเด้อ ผู้ใดสิมากินตำบักหุ่งมากินเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก็ประมาณนี้เนาะ ไปตั้งก่อน มีผู้ใด มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง บรรยากาศอยู่นานะคะพี่น้องค่ะ โอ้ยปีนี้มานี่แห้งแล้งค่ะพี่น้องเอ้ยน้ำอยู่ในห้องห่วยบ่มีแล้งบ่ทางหมดแล้งบ่อืมอืมอืมชื่อซิมค่ะเขียนปะอืมไปก่อนออมเปจ้ะพี่น้องเป็นมาจ้าพี่น้องค่ะมาเลยจ้าเด้อมากินน้ำกันจ้าใส่ไว้สากมาค่ะพี่น้องค่ะมากินน้ำกันจ้าพี่น้องค่ะมานะกับผู้ใดทับพี่มาลืมเนาะนี่ล่ะบ้านๆเฮานี่ล่ะเอ้าแซ่บส่งเผ็ดแท้ละ <laughs> แต่ละคนมักนะจ้าแต่ละคนมักนะคะอืมมาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้นี่จ้าเห็นบ่คะนี่นะคะมาพี่น้องเอ้ยเตรียมกันเด้อใส่หัวใส่ใส่เขาก่อนอืมอืมจ้าพี่น้องแซ่บแซ่บอืมเอาพี่แม่อืมพี่น้องได้เลยใกล้ใกล้แบบเดี๋ยวมันเด้อพี่น้องเด้อ อืม นี่น้ำจิ้ม กินมั้ยจ้ะ อืม อืม อืมพี่น้องเอ้ย อร่อย แบบเนี้ย จะหาชนไหนพี่น้องเอ้ย แบบนี้ อืม ไว้
แซ่บบ่
ให้พี่น้องเอ้ย อืม อืม แบบ หอม หอม อืม อืม เนื้อเผ็ด ลืมเราเด้อป่ะนี่ แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม
กุ้งก็จะแซ่บ โอ้ย
อืม ขอบพี่น้องทั้งเขา อืม มันน้ำไม่ได้แบบ หน่อย มามาพี่น้องเอ้ย เนี่ย อืมพี่น้อง มันเดี๋ยวมันกัดแล้วค่ะ อืมแฮมบัง แฮมบังกล้อง ขอขอนี่นะมันแสบนี่พี่น้อง ได้ใกล้ เอาลองกินกันพี่น้อง แบบไม่ใช่ ผู้ใดทำมา เมืองเรากะ อืม มาถึงหมดแล้วพี่น้อง ฝากช่องให้ด้วยจ้าเด้อ บีบี้สีภูเวียง ยูทูบกะ บีบี้สีภูเวียงนะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเอ้ย ใครเข้ามาเบิ่งเราขอบคุณหลายๆเด้อจ้า อืม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า
แกงกีดาเขาแต่
บ๊ายบาย